สวัสดีจ้า หลายวันไม่ได้อัดคลิปจ้ะ กินส้มตำจ้ะ ตำอยู่บ้านแม่ผัวนะจ๊ะ กลับบ้านตรุษจีนตั้งแต่วันที่แปด ยังไม่ได้กลับจ้ะ ไม่ได้ทำคลิป ไม่มีเวลาทำคลิปจ้ะ นี่จ้ะ
เจ๊จริง
ตำส้มตำไก่ทอด ตัดไปแล้ว เผ็ด อืม ส้มตำกับไก่ทอดเข้ากัน มีท้องหมูจ้ะ แม่ผัวทำ อืม
น้ำ
แซ่บ
และ
ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มโก โกเปรี้ยวเฉาโก มาบ้านแม่ผัวรายวัน อดไม่ได้ยี่ดิ พกปลาร้ามาด้วย จะนอนแล้วยังลุกมาตำเนาะ ทอดส้มตำ
น้ำติ๊
ตอนห้าทุ่ม ดีครับ ใช้ตะเกียบเลยเนาะ
เอ๊ะ แล้ว
ว่าลืมอ่ะคุยเราไหม ลูกกับกินข้าวอ้ำเพิ่งกินข้าวกับหมูเปรี้ยวลูก
เอา
ตักเบาๆครับ อืม
E B
อืมดี
อืมอืม
กินตอนไหนแซ่บกินตอนดึกแซ่บ อืม อืม
อืมอืมว้าว
อืม เบิ่งจากสภาพใส่ชุดนอน อืม อืม
มา
อืม ต้องมาคืนลูก ข้าวหมู
บอก
ที่จีสอพี่ต้องมามาเก็บ ไป
เอาว่าอาการ
อืม บีบ มาสิบ่ใส่มือ เบิ่ง อัดคลิปอยู่ผู้เดียว ลูกก็มากวน ลูกชายก็มากวนคือเก่า ก็บ่อัดคลิปก็บ่มากวนเลย
เยอะ เยอะ
ครับ ดูเนี่ยไก่ทอดแม่ผัว
มา
อืมอืม ดู แซ่บเกิน นี่บ่มีแล้ว แม่ผัวดีเฮ็ดกับข้าวเก่ง อ้วนแล้ว
Baby shark.
อืม อืม มันไปเลย กินแต่อาหารจีน ทุกมื้อมันก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ เรามันเคยกินปลาแดก มันก็ต้อง ขาดไปเลย 你吃完了吗？去那边玩，去。กวน แค่กระดูกไป กอไหนเหรอกอ อืม ลงไปยังไงปีกบน โอ้ผิด เอามาหุ้ม เนี่ย ไส้หมู อืมไส้หมูพันละ ท้องหมู
妈妈给我包饭。
เอาไม่ใช่หรอก ไปแล้วจ้ะ คำสุดท้าย นี่ เอาไปจ้ะ